เราลูกประชาสงเคราะห์ตั้งจิตปฏิญาณด้วยศักดิ์ศรีพร้อมทำแต่ความดีตราบเท่าชีพนี้ลูกประชา
รู้หน้าที่ มีศีลธรรม ดำเนินชีวิตประเสริฐ เป็นคำขวัญของชาวลูกเขาเขียว ใช้มาเป็นระยะเวลากว่า สามสิบสี่ ปี ตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อยู่ ณ หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนประชาสงเคราะห์วิทยา กับหลักการเศรษฐกิจพอเพียง ดังที่ปรากฏในวิสัยทัศน์คือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาสู่มาตรฐานสากล มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยท่านผู้อำนวยการพยัพอนันต์นิน ผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ บุคลากร และนิสิตฝึกประสบการณ์รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน โดยส่งเสริมและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข มาใช้ในการจัดกิจกรรม ด้านการจัดการสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ตามวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบตามแผนงานประจำปี ทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ด้วยความยืดหยุ่น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง มีการจัดโครงงาน กิจกรรม ทั้งในและนอกสถานศึกษา รวมทั้งมีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าต่อปัจจัยและบริบทของโรงเรียน มีการใช้ทรัพยากรในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างลักษณะอันพึงประสงค์อย่างพอเพียงของผู้เรียน เช่น จัดเขตพื้นที่ทำความสะอาดตามกลุ่มสี ห้องพิเศษต่างๆ ห้องเรียนให้มีสภาพที่เอื้อต่อการใช้งาน ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ได้กำหนดและจัดกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น บูรณาการหลักเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนมีส่วนร่วม จากการปฏิบัติจริง โดยใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการวัดและประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทุกกลุ่มสาระ นักเรียนสามารถนำหลักการไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันสุนทรภู่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ด้านที่สาม ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แนะแนวทางเพื่อแก้ปัญหา วางแผนชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนมีกิจกรรมในการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย มีกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษา นักเรียนเห็นคุณค่า เกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่น โดยมีการดำเนินงานติดตามผล จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ และรายงานผลจากส่วนที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา และมีส่วนร่วม โดยจัดกิจกรรมชุมชน เขตพื้นที่ บริการกลุ่มสี โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียน มีการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร โดยการจัดอบรม ประชุมสัมมนา ศึกษาดูงาน ตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมและนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยบุคลากรและทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ และรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ ด้านที่ห้า ด้านผลลัพธ์และความสำเร็จ บรรยากาศ สภาพภายในโรงเรียนสะอาดร่มรื่นปลอดภัย ผู้บริหารนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติในการทำงาน บุคลากรมีการจัดกิจกรรมบูรณาการ มีการใช้จ่ายอย่างพอเพียง อย่างเหมาะสม โดยมีการวางแผนการออมกับธนาคารโรงเรียน เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต มีการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งบ้าน วัด ชุมชน ผ่านทางคณะกรรมการสถานศึกษา ทั้งในเรื่องการพัฒนาหลักสูตร การจัดกิจกรรม อาคารสถานที่ สื่อวัสดุอุปกรณ์ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะ มีศักยภาพ เห็นได้จากการประกวดการแข่งขันต่างๆ เช่น การแข่งขันวาดภาพจิตรกรรม ภาพอนาคตทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลดีเยี่ยม ระดับประเทศ การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทกีฬา และได้รับคัดเลือกเป็นนักกีฬาเยาวชนด้วย การแข่งขันวาดภาพเกี่ยวกับหญ้าแฝก งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประเมินระเบียบแถวกองเนตรนารี ส่งผลให้ผู้เรียนมีเหตุผล รู้จักประมาณตน และสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองในการดำเนินชีวิตต่อไป
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร